สวัสดีครับ มาชมแนวทางตำลาวอีกเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วของวันที่ 5 เนาะครับเนาะ เสร็จตายเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ บ่เข้าเลย ยอมรับเนาะครับเนาะ 52 53 54 55 เนาะครับเนาะ 56 57 58 เนาะครับ 50 แล้วก็ 01 02 03 04 06 เนาะครับ 05 มีดอก 70 80 70 80 58 มีได้แล้วครับเนาะ 08 แล้วก็มันมี 1 11 เนาะครับ 12 13 14 15 16 เนาะครับเนาะ 17 18 เนาะครับเนาะ แล้วก็มีหยังอีก 3 มี 3 3 3 30 มีแล้ว 33 34 35 มีแล้วเนาะครับเนาะ ประมาณ 36 32 37 เนาะครับเนาะ 38 3 เอ้ย 38 7 38 37 38 39 นี่บ่มีเนาะครับเนาะ เอาออก 30 ก็มีแล้วเนาะครับ 31 ก็มีแล้ว 36 37 35 ก็มีแล้ว ตัดเอาที่วงเนาะครับเนาะ เอาต้นสั้นโลด แต้ม 6 มี แต้ม 7 มีเนาะครับเนาะ แต้ม 8 มี แต้ม 9 มี แต้ม 0 มี แต้ม 1 มีเนาะครับเนาะ ส่ำนี้ 7 8 บ่มี พวกนี้ 5 มี 1 มีเนาะครับ แต้ม 0 แต้ม 1 แต้ม 6 เนาะครับเนาะ แต้ม 7 แต้ม 8 เนาะครับเนาะ อันนี้ 8 อันนี้ 9 เนาะครับเนาะ อันนี้ 6 อันนี้ 7 เนาะครับเนาะ 5 มีเนาะครับเนาะ แต้ม 5 มี 1 2 3 เอา 6 มีเนาะครับเนาะ 7 มี 9 มี 5 มี แนวทางเนาะครับเนาะ ตำลาวที่ 7 เนาะ 68 เนาะครับเนาะ นี่เนาะ คลิปนี้ก็ยาวแน่หน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ เอาที่วงเนาะครับเนาะ เพราะว่าตัดแต้มออกเนาะ ให้มันเหลือน้อยๆ เนาะครับเนาะ ชุดเต็มก็คือตัวบ่ได้วง ที่วงนะ เอาที่วงเนาะครับเนาะ ถามว่าชอบตัวใดวิ่งเนาะครับเนาะ ชอบที่ 1 เนาะครับ 103 เนาะครับเนาะ วิ่งสามตัวเนาะครับ ใส่ชอบ 1 เนาะครับเนาะ แต่ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ เอาที่มีติด 1 ติด 3 ก็ได้เนาะครับเนาะ ตัวใดติด 1 ตัวใดติด 3 ตัวใดติด 0 เอาโลดเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ มีส่ำนี้ คลิปนี้ขอบคุณเนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปให้จบเด้อครับ พอได้ครบชั่วโมงไวๆ เนาะครับเนาะ